มาส่งรถอีกรอบค่ะ คันที่สองปึ๊บ คันที่สาม ดูหน้าตัวก่อนค่ะ ปึ๊บ มาส่งรถอีกรอบค่ะ คันที่สองปึ๊บ ในนู้นอีก คันที่สาม
มากันเองเลย